ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ตลาดพระเครื่องป่ามะขามนะครับ ก็มาเจอแผงของป่าท่านนี้นะฮะก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ <laughs> เจอป่าเป็น FC พอดีนะครับผม FC พอดีเลยนะครับ
นี่ทางนี้ผมก็ได้ผมได้ลงเรื่องโฆษณาผมด้วย
<laughs> ครับผมสวัสดีครับป่าครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่ฮะ
อืม
<coughs> ก็มาดูแผงของป่ากันนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง
อืมนะ
<coughs> ป่ามาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
ขอนแก่นครับ
อ๋อมาจากขอนแก่นนะครับผมมาป่ามะขามทุกวันจันทร์ไหมครับป่า
เพิ่งมาสองนัดนี่ครับผม
อ๋อเพิ่งมาสองนัดขายดีไหมป่ามะขามครับป่า
อืม
ก็ได้อยู่ฮะได้เยอะอยู่
อ๋อนะฮะ โอ้โหเยี่ยมเลยฮะหน้าพระสวยฮะเดี๋ยวมาดูกัน
ใช่
หน้าพระของป่านะครับ
มีหลักหมื่นยันหลักแสน
ป่าชื่ออะไรขอชื่อก่อน
ทรทนสิทธิ์ฮะ
ทอน
ทนสิทธิ์
ทนสิทธิ์
ฮะเฟซบุ๊กฮะ
อ๋อ เฟซบุ๊กทอนทนสิทธิ์ทอนนี่คือทอทหาร
ฮะ รอเรือ
ทอทหารรอเรือ
ครับ
ทนสิทธิ์ก็คือว่า
ก็คือครับ
พวกเครื่องรางอะไรอย่างนี้ป่ะฮะทนสิทธิ์เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ป่ะฮะ
ฮะ พุทธคุณฮะ
อ๋อพุทธคุณนะครับป่าทอนนะฮะป่าทอนทนสิทธิ์นะครับผมอ่ะ มาดูกันนะครับ FC ครับ นะฮะโหหน้าพระสวยงามอลังการครับ FC ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตป๋าเขาถ่ายให้ดูนะฮะสัก10 นาทีนะฮะ ป๋าคิดไว้เลยครับในชีวิตนี้ป๋าเคยขายอะไรได้ท่วมสุดอะป๋าคิดไว้เลย นะฮะเดี๋ยวผมจะถามนะครับผม <laughs> นะครับ โหหลากหลายมากครับ FC ครับแต่งพระบ้านๆนะฮะ
อืม
<coughs> ฮะ ถ่ายแบบว่า ตามนั้นไม่ได้นะฮะอันนี้ดูโปรยๆไปก่อนครับ FC ครับ
อืม
นะฮะ
มีแต่งามงาม มีแต่งามงามสวยๆโอ้โห
อลังการ สวยมาก เอ๊ะได้ไปงานกาฬสินธุ์มาไหมป๋าอ๋อนะฮะ
ไปครับ
เมื่อวานก็ไม่ได้นั่นกัน นี่อันนี้เหรียญ หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
หลวงพ่อขาว
หลวงพ่อขาว
ครับ
อ๋อวัดพ่อขาววัดถ้ำกลองเพลนะฮะหลวงปู่ขาวนารโยเลี่ยมทองด้วย เหรียญนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับป๋าครับ
เหรียญนี้เปิดไว้30,000
30,000นะครับผม อันนี้เป็นเนื้ออะไรนวะหรือเปล่าครับเนี่ยป๋าใช่ไหม
เป็นเนื้อเงินนะ
หรือ อ๋อเนื้อเงินอ๋อ
ครับ
นะฮะ เลี่ยมทองด้วย30,000นะครับผม นะฮะ โอ้โหหน้าพระป่าอลังการนะฮะ อันนี้เหรียญหลวงพ่อผางนะครับ
ครับ
นี่ผมรู้เลยนะฮะเห็นจากท่านั่งนะครับผมการวางมือนะฮะ โอ้นะฮะ ปี12เหรียญหลวงพ่อผางเปิดไว้เท่าไหร่ครับป่าครับเหรียญนี้เหรียญทองเนี่ย
เปิดไว้22,000
22,000 บาทนะครับ โอ้นี่ฮะเห็นแวบๆมีสมเด็จด้วยนะครับ สมเด็จอะไรยังไงครับป่าครับเนี่ย ผมไม่เป็นเลย
สมเด็จองค์นี้ ดูเป็นบางขุนพรหมนะครับ
อ๋อดูเป็นบางขุนพรหมนะฮะ
ครับ
นี่สักนะครับ อันนี้เปิดไว้กี่ล้านครับป่าครับ
องค์นี้เปิดไว้แสนเต็มครับ
100,000 บาทนะฮะพร้อมเลี่ยมทองนะครับ จริงนะฮะ 100,000 บาทนะฮะของป๋าทรทนสิทธิ์นะฮะ ชื่อเท่มากเลยนะฮะ นี่ปิดตาอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับป๋าครับ
ปิดตาเป็นงาฮะ
งานะฮะ ของเกจิไหนครับป๋าเนี่ย รู้ไหม
ดูได้สองที่นะครับ บางคนเขาตีเป็นหลวงปู่บุญเพราะว่ามีจานด้านหลัง
ครับ
แต่บางคนเขาตีเป็นหลวงพ่อเดิม
ครับ
ฮะ
โอเคเลยเปิดไว้แพงไหมฮะป๋าตรงนี้
เปิดไว้30,000
30,000นะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะหนุมานเลี่ยมทองอีกแล้วนะฮะ อันนี้ตีไปหลวงพ่ออะไรได้ครับป๋า
หลวงพ่อสุนสารกุลฮะเป็นไม้
หลวงพ่อสุน
ปิดทองเก่ารักเก่าครับ
นะฮะ อย่างเงี้ยเปิดไปเท่าไหร่ครับป๋าครับ
เปิดเท่ากันนะกับปิดตาองค์นี้30,000นะ
30,000นะครับ
ครับ
โอเคนะฮะ หลากหลายมากครับป๋าครับ <coughs> FC นะฮะมีทั้ง หลายอย่างฮะเขี้ยวงากระแกะเรียกครบเลยนี่ฮะนี่ สิง โอ
สิงตัวเริ่ม
้ตัวเริ่มเลยนะฮะ โอ้โหอันนี้ตีหลวงพ่ออะไรเนี่ยป๋า
เป็นอาจารย์เฮง
อาจารย์เฮงนะฮะเป็นงาใช่ไหมครับป๋าครับ
ใช่ครับ
เนี่ยตัวนี้ขึ้นปกเลยเนี่ยขึ้นปกเลยนะฮะ
เสวลีขึ้นปก
เนี่ยอย่างเงี้ยเปิดมาเท่าไหร่เนี่ยป๋า
อันนี้ผมเปิดไว้ 9,000 นะ
9,000นะโอ้โหงาเบ้อเร่อเลย 9,000 บาทนะฮะ
เราไม่มี
นี่ครับผมนี่ โอ้พระศิวลี
พระเสวลีงาเก่าครับ
โอ้โห อลังการครับ FC ฮะอันนี้ตีไปหลวงพ่ออะไรครับป๋าครับ
อาจารย์เฮงเหมือนกันครับ
อ๋ออาจารย์เฮงนะฮะนี่เรื่องมวลสาร อย่างเงี้ยเปิดไปเท่าไหร่ครับป๋าครับ
องค์นี้เปิดไว้40,000ครับ
40,000 บาทนะครับ FC นี่นะฮะ เนี่ย ราคาก็ถือว่ากำลังสวยงามนะฮะไม่เวอร์วังนะฮะป๋าไม่ได้เปิดแบบเวอร์เลยนะฮะป๋าเปิดราคาแบบว่า จับต้องได้นะฮะ คือถ้าเทียบกับ พระแล้วเนี่ยความสวยแล้วก็เรื่องของพระแล้วเนี่ย ฮะ
ผมมีเงินสำรองสัก
นี่ฮะ
เสียนรัตนะสวยเดิมครับ
เสียนรัตนะสวยเดิมเลยนะฮะอย่างเงี้ยเปิดไปเท่าไหร่ครับป๋า
อันนี้ผมเปิดไว้ 9,000 ครับ
9,000 บาทนะครับผม นี่ฮะ ป๋าครับในเนี้ยอะไรแพงสุด
ในนี้
อะไรแพงสุดที่สุดเลยอ่ะนะฮะ
ก็น่าจะเป็นสมเด็จองค์นี้ครับ
อ๋อสมเด็จที่ว่านี่ฮะ100,000นี่นะฮะ นะฮะ
ไม่รู้ว่าจะให้เมื่อไหร่บอก
โอ้นะฮะ
ผมดูเป็นพิมพ์หายาก
อ๋อเป็นพิมพ์หายากนะครับผม นะฮะ FC ดูกันเอานะ นี่ครับผม อย่างนี้คืออะไรครับป๋า
หนุมานหลวงพ่อสุน
หนุมานนะฮะหลวงพ่อสุนสักคุณอ้อมมานะฮะนี่เวลามีตู้ก็จะถ่ายลำบากนิดนึงนะครับ FC ครับเพราะว่า คือถ่ายแบบ ตามขวางไม่ได้นะครับ นี่อย่างเงี้ยเปิดไว้เท่าไหร่ป๋า
10,000 บาทครับ
เปิดไว้10,000 บาทนะครับผม นี่ โอ้หน้าพระป๋าสวยมากนะฮะจัดเรียงสวยนะฮะ นี่ครับพระก็มีแต่เก่าๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้ก็งาแกะอีกแล้วใช่ไหมป๋า
งาแกะชินราชครับ
นะฮะเก่าเลยนะฮะผิวนมข้นหวานเลยอย่างนี้นะฮะ
ชิ้นใหญ่เลย
ครับผมอย่างนี้เปิดไว้แพงไหมป๋า
10,000 บาทครับ
10,000 บาทนะครับ
งากระเด็น
นี่งากระเด็นนะครับ
งากระเด็นเกือบเป็นหินแล้ว
โอ้โห นี่ฮะใครไม่เคยเห็นงากระเด็นนะฮะความหมายของงากระเด็นก็คือว่า ยังไงครับป๋า
เป็นงากำจัดหรืองากำจาย เป็นงาที่ช้างต่อสู้กันหรือว่าต่อสู้กับต้นไม้ฮะ
แล้วก็หักคาอยู่ตามต้นไม้ใช่ไหมป๋า
ใช่ฮะ ถ้างากำจายก็เป็นช้างที่ว่าต่อสู้กันแล้วก็งากระเด็นออกไป
ครับผมนี่ฮะ โอเค นี่ฮะอันนี้เสือหลวงพ่ออะไรครับเนี่ยป๋าครับ
ผมตีเป็นหลวงพ่อปานเลยฮะ เพราะมันเก่าถึงยุค
อย่างเงี้ยเปิดไว้แรงไหมป๋า
อันนี้ผมเปิดไว้20,000ครับ
20,000นะครับ ทีเดียวทักมากันได้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ดูกันนะครับ นี่ฮะ โอ้สวยนะฮะ เนี่ยดูดีๆนี่แบบ มีแต่แบบอลังการทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วเลี่ยมเก่าอลังการนะฮะ FC ครับ คลาสสิกมากครับป๋าอย่างนี้เป็นหลวงพ่ออะไรตีหลวงพ่ออะไรครับป๋า
ตีเป็นหลวงพ่อสุนเหมือนกันครับ
เป็นงาใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เนี่ยอย่างเงี้ยเปิดไว้เท่าไหร่ครับป๋า
ผมเปิดไว้10,000
10,000นะครับ FC นะฮะ นี่
ผมเลี่ยมเก่า
พร้อมเลี่ยมเก่าเลยนะฮะไม่แพงครับ FC ครับเนี่ยดูกันเลยครับ FC หลากหลายจริงๆนะฮะ นะครับ ดูนะฮะ อ่ะดูครับนะฮะ FC ดูนะผมจับกล้องนิ่งๆนะครับเนี่ยฮะ นะครับ เนี่ย สนใจตรงไหนก็แคปเลยนะฮะแคปเลยแคปแล้วก็เดี๋ยวทัก ป๋าทอนมานะฮะ นี่ฮะ นะฮะ นะครับ เนี่ย นะฮะ ดูกันนะครับผม สมเด็จงาแกะอย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่ป่าเนี่ย
อันนี้ผมเปิดไว้5,000ครับเป็นกามฮะไม่ใช่งา
อ๋อกามไม่ใช่งานี่นะป๋าจริงใจด้วยนะฮะกามคือกามงาคืองานะฮะ
ฮะ
นะครับ เนี่ยเลี่ยมสวยเลยนะฮะ เลี่ยมสวยเลยนะฮะ เดี๋ยวมาคุยเรื่องส่วนตัวของป๋ากันบ้างครับ ป๋าทนครับป๋าทอนนะฮะ
ครับผม
เล่นพระมากี่ปีแล้วครับป๋าครับ
<laughs> ตั้งแต่ก่อนถ่ายบัตรประชาชนครับ
ก่อนถ่ายบัตรประชาชน
ฮะ
คนเราเมื่อก่อนสมัยก่อนถ่ายบัตรกันก็อายุ15วะป๋า
15ครับ
โอ้โหก่อนถ่ายบัตรประชาชนนะฮะก็น่าจะเล่นมาประมาณสักถึงตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ30ยังฮะ
<laughs> 32อ่ะ
32เนี่ย <laughs> เล่นสรุปก็คือว่าน่าจะเล่นพระมาหลายสิบปีแล้ว
ฮะ ครับผมก็ เล่นจนรู้จักแล้วฮะ
<coughs> เล่นจะรู้จักนะฮะรู้จักหมดเลยนะ <laughs> เล่นพระมาขนาดนี้ป่าครับ
ครับ
ในชีวิตเนี้ยเคยท่วมอะไรมากที่สุดอะแบบขายแบบซื้อถูกขายท่วมมากที่สุดครับป่าครับ
ซื้อถูกขายท่วมเหรอ
ครับผมแบบฟุกอะเอาง่ายๆฮะ
ก็
ตามภาษาพวกเราเลยอะ
ฮะก็มี เกี่ยวกับเครื่องรางนี่แหละฮะเขี้ยว
เครื่องราง
งากะลาแกะเนี่ย
เครื่องงากระแกะเอาแบบว่าช็อตที่แบบที่จดจำที่สุดเลยครับป่า
ฮะ
ที่จดจำที่สุดเลยประทับใจที่สุดเลยอะ
ก็ประมาณ 2-3 ชิ้นนะได้700,000
2-3 ชิ้นแบบว่าขายช็อตเดียวเลยนะฮะ
ครับ700,000
อ๋อ700,000
ฮะ
ทุนมาแพงไหมป๋าตอนนั้น
ทุนน่าจะประมาณ ไม่ข้ามหมื่นนะ
โอ้ทุนไม่ถึงหมื่นนะฮะ
ครับ
ขายไป700,000
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ เนี่ยครับสายตรงตัวจริงเลยเขี้ยวงากะลาแกะนะฮะป๋าทรธนสิทธิ์นะฮะแล้วป๋าครับ
ครับผม
เคย โดนอะไรเก๊หนักๆไหม
โอ้
โดนของเก๊หนักๆแบบจำได้เลยแบบ
เรื่องโดนนี่ต้องมีฮะต้องมี
ต้องมี
ต้องผ่านชีวิตมาเหมือนกันฮะ
ครับผม
เกี่ยวกับเครื่องรางนี่แหละพวกเขี้ยวงากะลาแกะเหมือนกัน
ก็โดนอะ
อันนี้เขาบอ
โดนหนักสุดเท่าไหร่อะป๋า
กว่างาแต่เราไปดูแล้วมันเป็น พลาสติกมั่ง <laughs> เป็นกามมั่งฮะ
<laughs> อ๋อเคยโดนกามช้างเคยโดนพลาสติก
ฮะ ครับ ครับ
แบบเป็นงานะฮะนั่นคือว่าโดนนะฮะ
ฮะ ครับ ก็ถือว่าโดนแล้วอย่างนั้นฮะ
<laughs> นะฮะ
เป็นเรื่องธรรมชาติฮะ
ครับผมนะฮะแล้วเรื่องการขายแบบขายหลุดขายตกควายอย่างเงี้ยป๋า อ่า
เป็นการแบ่งปันมากกว่า
อ่า
เราเปิดก็แค่เป็นราคาที่เราเปิด
อืม
แต่พอเปิดแล้ว มันไม่ได้ดั่งใจแต่เราไม่ขาดทุนเราก็ให้อย่างเงี้ย
ครับ ครับผมอ๋อเราจะไม่ถือว่าเป็นการตกควายขายหลุดหรอกเราเรียกว่าแบ่งปันนะฮะ
ครับ แบ่งปันมากกว่าครับ
สำหรับ บางคนนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าขายหลุดขายตกควายไปแต่เรา
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าเราได้กำไรก็เอาแล้วนะป่าเนาะ
ใช่ครับใช่
นะฮะ ยอดเลยนะครับผม แล้วเสร็จจากนี้ป่าไปไหนต่อครับเนี่ยป่าครับ
เสร็จจากนี้ผมจะเข้าขอนแก่นครับ
อ๋อเข้าขอนแก่นเขามีนัดใหญ่เหรอครับป่าครับ
มีนัดวันที่ 1 11 22ครับ
อ๋อพรุ่งนี้22อ๋อที่ว่าตลาดตองแปดป่ะใช่ไหมป่า
ใช่ครับครับเป็นแลนด์มาร์ค
อ๋อ อ๋อเป็นแลนด์มาร์คเลยนะฮะ ป่าทันสมัยด้วยนะพูดแลนด์มาร์คเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> ผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลยคำนี้นะ <laughs> เล่นไหมป๋าสุดยอดนะป๋าครับขออนุญาตดูในคอใช้อะไรอยู่ฮะ <laughs> โอ้ใช้พระบ้านผมเลยอ่ะ ผม ป๋าเป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ยอย่าบอกว่าเป็นคนพิจิตรนะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
โอ้ทำไมใช้พระหลวงพ่อเขียนบ้านผมอ่ะ
หน้า ครับเป็นหน้าลิง
แสดงว่ามีความประทับใจ
เป็นหน้าลิงใหญ่ครับ
หน้าลิงใหญ่โอ้โหเนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากเลย
<laughs>
ในตู้ไม่มีพระพิจิตรเลย แต่ในคอ มีหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนโอ้โหนี่ไฮไลท์ FC ครับผมแท้ดูง่ายนะครับผมผิวพายเงินนะฮะอ้วนลำบึก ค่าเบาเดิมๆเลยเนี่ยดูง่ายสุดเลยป๋า
ครับ
โอ้โหของมาใช้มานานยังป๋า
ก็ใช้ขอเอาฮะขอพุทธคุณ ครับ
ไม่มันก็ได้มานานยังป๋าองค์เนี้ย
ก็มีผู้ใหญ่เอามาให้ใช้แล้วก็ให้ขอเอา
อ๋อครับผม โอ้โห ไม่ได้เปิดราคาใช่ไหมองค์เนี้ย
ไม่เปิดนะ
โอ้โหเนี่ยหลักแสนนะป๋านะ
ครับ
ใครมาถามอย่าเปิดถูกนะ ต้องหลักแสนนะ <laughs> โอ้สุดยอดองค์เดียวเหรอครับในคอที่ใช้อยู่อะมีอะไรอีกไหมอยากจะอวดน้องนุ่ง
<laughs> มี ไม่มีอ่ะมีองค์เดียวแค่
โอ้นี่ฮะองค์เดียวนี่ฮะโอ้โหสุดยอดแล้วมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับหลวงพ่อเขียนบ้างเนี่ยตั้งแต่ใช้มาบูชามา
ขอฮะขอได้ฮะ
ขอ อะไรได้อย่างนั้นเลย
ครับ
นะฮะขอแบบขอมงขอเมียอะไรเงี้ยเคยไหม เมียเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> หยอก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 ฮะหยอกฮะเดี๋ยวแม่บ้านเห็นเอ๊ะอะไรเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
<laughs> ป่าทอนฮะ ครับผมวันนี้ก็ได้ความสนุกสนานครับป่าครับ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะอีก 2-3 วันถึงได้ลงนะครับป่าครับป่าก็เป็น FC ด้วยนะเป็น FC ได้ติดตามช่องด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับป่ายังไงก็อ่ะสุดท้ายขอเบอร์โทรครับป่าครับ
081ครับ
081
877
877
7454
7454นะฮะขอทวนอีกครั้งครับป่าครับ
ฮะ 081
081
877
877
7454
7454 เบอร์นี้นี่
ครับ
add ไลน์ได้เลยไหมป๋า
ใช่ครับขึ้นไลน์
add ไลน์ได้เลยนะฮะแล้วมี Facebook ด้วยชื่อ ทร
ทนสิทธิ์
ทนสิทธิ์นะฮะก็คือ ทอทหารรอเรือแล้วก็ทนสิทธิ์เป็นภาษาไทยเลยนะ
ฮะ ใช่ครับ
โอเคครับผมทนสิทธิ์ก็หมายถึงเนี่ยนะ
หมายถึงว่าพุทธคุณ
ของ ผงคุณของมงคลอะไรต่างๆนะครับผมนะฮะ ตั๋วเซียน Channel โดยผมแสบจิตนะครับก็ต้องกราบขอบคุณป๋าทรทนสิทธิ์มากนะครับก็ขอให้ป๋าเฮงๆรวยนะพรุ่งนี้ไปตองแปะขอให้ท่วมๆนะครับป๋าครับ
ครับ
กราบขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ โอ้โหนี่ฮะยอดฮะ